สวัสดีครับผมมาตีนะครับผมผมมาจะมาแนะนำ ตัวงานเฉพาะแสกรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอมือเต็มแผ่นนะครับผมจะเป็นงานทอมือแบบซิลนะครับหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นแฮร์พีชปิดผมบางเฉพาะแสกนะครับผมความบางของตัวงานนะครับผม บางมากนะครับผมและด้านบนจะเป็นงานทอมือแบบซิลนะครับหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผม คือถ้าเรามีปัญหาผมบางเฉพาะแสกนะครับผมคือลูกค้าบางคนแสกกลางคือแสกซ้ายแสกขวานะครับไม่เหมือนกันนะครับผม ถามว่าตัวนี้ปัดเปลี่ยนแสกได้ไหมนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปัดเปลี่ยนแสกได้นะครับผมแต่จะปัดเปลี่ยนแสกได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าแผ่นงานของเขาจะเป็นแผ่นงานเล็กเนาะ คือถ้าเราปัดข้างใดข้างหนึ่งเยอะไปถ้าเราปัดไป ด้านซ้ายเยอะด้านขวาก็จะหนาด้านซ้ายก็จะบางนะครับผมผมจะมาแนะนำให้ลูกค้าเหมือนตัวนี้ผมไดแสกกลางไว้นะครับผม อ่า หุ่นตัวนี้นะครับผมได้ไดแสก ขวาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมจะมาติดลงไปเลยนะครับผม คือลักษณะการไดของเรานะครับผมผมจะไม่ไดถึงด้านหน้านะครับผมถ้าเราไดถึงด้านหน้านะครับจะเห็นขอบรอยต่อนะอาจจะเป็นเห็นขอบของแผ่นงานนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผม นะครับผมประมาณนี้ ถ้าผมเรายังสั้นกว่าตัวงานแฮร์พีชนะครับเราสามารถไปให้ช่าง ตัดเก็บทรงความยาวได้เลยนะครับผมเพื่อให้ความยาวเท่ากันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขอบรอยต่อ นะครับ ผมจะแนะนำวิธีนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้จะเป็นงานตัวเฉพาะแสกนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปจัดแต่งทรงผมเก็บทรงอีกนิดนึงคือความยาวสองข้างอะถ้าเราเป็นคน แสกขวาอยู่แล้วนะ เราก็จะตัดเก็บทรงผมเราก็รู้ของเราอยู่แล้วว่าเรา แสกขวาของแฮร์พีชนะครับจะไม่เท่ากันอยู่แล้วถ้าเราไม่ใช่คุณเป็นคนแสกกลางนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผมสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตีและอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ